Welcome to live chat remember กา สัญญาณเน็ตไม่ดี รอคนเข้าก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยระบบพาพังหมด โอเคคนมาแล้วนะฮะ สวัสดีครับ อีกทีเมื่อกี้เล่าไปประมาณหนึ่งเมื่อกี้มีคนถามผม worry เขาเรียกว่า กำลังกังวลเรื่องเกี่ยวกับ ทางเนชั่นนะครับผมไลฟ์ต่อแล้วกันนะฮะคนเข้าเรื่องสวัสดีพี่สุพัฒน์สวัสดีคุณฮิมด้วยนะครับ มีคนถามผมว่าทำไมเนชั่นเงียบจังอะไรอย่างเงี้ย ผมกล้าพูดไว้ตรงนี้ว่าจริงๆเนชั่นอาจจะติดปัญหา ทางญี่ปุ่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่คงไม่ได้หายไปหรืออะไรนะครับคงไม่ได้เกิดปัญหา แบบว่าดังโง่หรืออะไรอะนะคนบางคนอาจจะไปคิดมากจนเกินไปว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบดังโง่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนแม่งกลายเป็นดังโง่โฟเบียกันหมดแล้วไอ้เหี้ย คือแบบ กลัวแบบแม่งจะปิดแบบดังโง่กลัวแม่งจะปิดแบบดังโง่เฮ้ยขอโทษนะ เนชั่นนี่แม่งผ่านอุปสรรคมาไม่รู้เท่าไหร่มันยังอยู่อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะมันยังอยู่อยู่แล้วแต่สำคัญก็คือเราไปมองภาพรวมตรงนั้นว่า หลังจากนี้เนชั่นจะเอา LC อะไรมาชน แต่ผมไม่รู้ว่าทำไม ข่าวที่ผมได้มาผมไม่รู้ว่าได้มันจะตรงมันจะออกเมื่อไหร่ผมตอบไม่ได้นะแต่ผมบอกว่าเนชั่นกำลังเดินทาง ที่ เป็นคาบลูกคาบดอกเกี่ยวกับอดีตของเขาอยู่อย่าง TL นะฮะ นะ TL บางคนไม่รู้นะฮะ TL คือ Teen Love นะครับการ์ตูน เรท10เรท20บวกนะ เรท20บวก ผมได้ข่าวมาว่าเขาซื้อ LC ไป คำถามก็คือ เชี่ยเอาจริงเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมาแปลกนะเว้ย ในมุมมองของผมอะ แต่หลังจากเนี้ยมันจะมีเรื่องที่พอให้เรารู้สึกสนุกกับมันได้บ้างจากวงการหนังสือที่แม่งเงียบเหี้ยๆขนาดนี้นะ คือวันนี้ต้องยอมรับว่าวงการหนังสือตอนเนี้ย มันบิดไปบิดมาจนแบบ หงุดหงิดอะนะ มองไปถึงสยามอย่างเงี้ยก็ อยู่ๆก็ไม่ออกปกฟลอยซึ่งแบบจริงๆคุณทำมาตั้งแต่เล่มแรก1 2 3 4แล้วก็หายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในการ์ตูนชุดนั้นน่าจะเป็น4 3เล่มนะก็คือแมส แมสอี ใช่อีจิหรือมั้ยน่าจะอีจินะแมสอีจิแล้วก็องค์กรวีรบุรุษเนี่ยอยู่ๆก็ไม่ทำปกที่เป็นฟลอยแล้ว ซึ่งผมก็งงๆเพราะว่าวิธีการตัดสินใจอะไรของเขาทำไมมันทำแปลกๆแต่ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับว่าสำนักพิมพ์จะทำอะไรก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาส่วนเราเป็นคนซื้อเราก็เป็นคนตัดสินใจเองว่าเราจะจัดการกับชีวิตเรายังไงในการซื้อนะ นะฮะแต่ผมบอกได้ว่าเนชั่นเดี๋ยว ช่วงต้นเดือนเดี๋ยวเขาจะเปิดผมคิดว่าน่าจะมี box set ด้วยนะฮะ น่าจะมี box set ด้วย ก็รอดูแล้วกันนะฮะปกติเนชั่นมันก็อย่างนี้แหละครับนะช่วงหลังในช่วงปี ถึง1ปีครึ่งที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะฮะเวลาช่วงงานสัปดาห์หนังสือเขาก็มีของมาออกให้คุณโดนอยู่ดีอ่ะยังไงคุณก็ไม่รอด สำคัญก็คือมัน เป็นเรื่องไหนแค่นั้นที่จะออกมาจริงๆผมก็หวัง หลายๆเรื่องอะนะ ผมก็ยังหวังอยู่หลายๆเรื่องว่าเขาจะออกมา ให้เราซื้อหานะพูดอย่างนั้นดีกว่านะให้เราซื้อหานะแต่ตอนนี้ รอดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะก็ ประมาณนี้ ช่วงนี้หลายค่ายก็น่าจะยุ่งเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าจัดบูธนะซึ่งทุกคนก็น่าจะ วนกัน ไปไหนกลับร้านครับกลับร้านมาเอาของครับมาเอาหนังสือ แล้วก็กำลังกลับแล้วก็รู้สึก จิตหงุดเงี้ยว <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะลองกล้องใหม่ลองกล้องใหม่ น้องบอกว่าลองของใหม่ดูว่ามันชัดไหมสำหรับกล้องอะนะ เป็นยังไงบ้างนะครับก็นั่นแหละประมาณนี้ถามว่าจะมีลีกอะไรอีกไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีบอกได้บางส่วนแล้วนะ ฮะน่าจะมีลีกบางส่วนของแต่ละค่าย แล้วก็มีลีกของวิบูลย์กิจมาบ้างสำหรับแฟนอีกานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ สปอยให้ชมนะ น่า คนตามอีกาน่าจะโอเคนะน่าจะกรี๊ดกันอยู่ว่าแบบ เฮ้ยมันสิ่งที่ต้องการมันอาจจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ เอาเป็นว่าผม ไว้พูดพรุ่งนี้ทีเดียวแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับ ปกพิเศษของสยามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ในดีๆที่แบบในเชิงลึกเชิงวิเคราะห์นะฮะเดี๋ยวผมก็คงจะพูดให้ฟังพรุ่งนี้ทั้งหมดแล้วกันนะพรุ่งนี้อาจจะเป็นเชิง ผมนั่งพูดให้ฟังซะเยอะนะก็เดี๋ยวค่อยๆลองดูแล้วกัน จริงๆอันเนี้ยไลฟ์ก็คือเหมือนอยากนั่งคุยไปเรื่อยอ่ะจริงไม่มีอะไรหรอก ขับรถกลับ แต่ก็ไม่นานนะอีกแป๊บนึงก็จะถึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถถนนมันไม่ค่อยติดอะไรนะฮะ นะฮะแล้วก็ เหมือนว่า รักพิมพ์จะเลื่อนหนังสืออีก2ปกนะครับจากรายการประกาศเมื่อเช้า ก็คงมีเลื่อนอีกแล้วขยันเลื่อนจัง น่าจะติดปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็ลองดูแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ สั่งซื้อนะ พูดอย่างนั้นดีกว่าผมจำ list ไม่ได้ว่ามันเรื่องอะไรนะ พอดีขับรถก็เลยแบบไม่กล้าเหวี่ยงเยอะๆนะ ครับ จริงๆวันนี้มีเซนชูออกด้วยนะ เซนชูออกประมาณ 5-6 ปกแต่ช่วงหลังเซนชู ออกแบบแปลกๆอ่ะผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยแบบ จะเข้าใจสักเท่าไหร่นะฮะ เนสซุ่มอะไรอยู่ บอกได้แค่แนวแล้วกันแต่ไม่รู้เรื่อง คือ เซนชูอะเนชั่นกำลังมี TL เป็นของตัวเองครับแต่จะมาเล่นตลาดนี้จริงๆไหมหรือแค่ซื้อเพื่อมาลองก็เดี๋ยวลองดู แป๊บหนึ่งนะครับภาษามัน <laughs> ผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยฮะขออภัยฮะ นะครับ พอไลฟ์แนวตั้งแล้วคือแบบเหมือนจะมันเข้าไปในช็อตด้วยมั้ง นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ พูดคุยได้พรุ่งนี้แหละนะฮะลองดูดีกว่าว่าเรา ทำอะไรอย่างไรได้บ้างนะฮะในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้นะ จ๊ะ อ่ะก็เป็น10นาทีโดยประมาณไม่ถึงด้วย8นาทีเองเพราะว่าเมื่อกี้ติดขัด นะฮะ ลองดูแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์ 2 ทุ่มนะฮะ ช่วง 2 ทุ่มเดี๋ยวจะมีอะไรมาพูดคุยให้ฟังก็เดี๋ยวจะรวบรวมข้อมูลมาแล้วกันนะอยากถามประเด็นอะไรก็ลองรวบรวมข้อมูลไว้แล้วกันนะ โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ